สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเม็ดแตงปีสองสองฮะเรซินนะครับ ของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้อีกสักเหรียญหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยใน อี พี ที่ เก้าร้อยสี่สิบสอง ผมทำเป็นสีแดงโค้กแบบนี้ไปนะครับ วันนี้ผมได้สีแดงที่เป็นแดงนะครับ มาเทียบเห็นไหมครับ สีแดงโค้กเนี่ยจะออกเป็นเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเขาจะโค้กโค้กนะ ส่วนสีแดงที่เป็นแดงสดๆเขาจะแดงแบบนี้นะครับ วันนั้นไม่ได้เปรียบเทียบก็จะมองไม่เห็นภาพนะครับ วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับ อ่านี่ว่าแดงโค้กเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ออกมีน้ำตาลปนนะครับเหมือนสีของโค้กอะ่ะ แต่อันนี้เห็นไหมฮะ จะเป็นแดงนะ อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเหรียญนี้นะครับ ที่เป็นแดงจริงๆนะครับ ส่วนแดงโค้กเพื่อนไปตามดูใน อี พี เก้าสี่สอง นะ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้มาลงรายละเอียดของเหรียญนี้นะครับ รู้สึกว่าด้านหลังจะมีแบบอ่าเส้นคอสี่ขีดสี่สี่เส้นด้วยนะครับ เห็นเขาว่าเป็นบล็อกพิเศษเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมต้องหาข้อมูลก่อนจำไม่ได้แล้วว่าบล็อกอะไรนะครับ ที่เป็นคอสี่เส้นคอสี่สี่ขีดนะสี่เส้นนะครับ เนี่ยนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นกระไหล่ทองนะครับ ลงยาสีแดงนะ เขียนว่า เนี่ยนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ จมูกเหรียญนี้ก็ยังสวยอยู่นะ เดี๋ยวดู กับแสงนิดนึงเนี่ยนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ ส่วนด้านหลังเหมือนที่ผมบอกนะครับ ก็เป็นเรซินสีอำพันสวยเลยนะครับเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ ตรงที่สำคัญก็คือตรงคอเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะจะมีเส้น เป็นสีเส้นนะครับ ซูมก่อนนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะ อ่า น่าจะเป็นพิเศษขึ้นมานะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะนี่คือพศนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ เดี๋ยวลองซูมดูนะครับเพื่อน โอเค ไปครับ ดูไปด้วยกันครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ จมูกสวยอยู่นะครับ ตรงนี้ เส้นหน้าผากก็ชัดดีนะครับ อ่า นี่ข้างหน้าเป็นเส้นคอประมาณสามเส้นนะ ถ้าดูจากสายตานะครับ แล้วก็ริ้วจีวรก็สาม สามริ้วนะครับ นี่นะฮะ ส่วนข้อความนะครับ เนี่ยนะครับ หลวงพ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ เนี่ยนะ เห็นไหมฮะ เรซินสีแดงนี้เลยนะครับ อ่า เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ แดงประมาณนี้เลยนะ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อ พระจันทิมนะครับ นี่นะครับ เมตตาเล็กๆนะฮะ นี่นะครับพศที่สร้างนะครับสองห้าสองสองนะ เหมือนตัวหนังสือจะติดกันด้วยนะเลขสองนะครับ นี่นะ มีรูปอาจารย์ทิมแต่ไม่ทันอาจารย์ทิมแล้วนะครับอาจารย์ทิมมรณภาพไปแล้วนะครับตอนนั้นอาจารย์นองเสกนะครับอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับ นี่นะครับที่สำคัญตรงนี้นะครับเพื่อนๆเพื่อนเดี๋ยวชี้ดูนะครับ ตรงคอตรงนี้นะครับ จะมี เส้นคออยู่สี่เส้นนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมหนึ่ง เนี่ยนะครับ ชัดไหมเนาะ นะครับหนึ่งสองสามสี่ นะครับ จับไม่ได้นะว่าบล็อกอะไรนะถึงมีเส้นคอสี่เส้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอีกทีนะครับ เนี่ยนะฮะ ดูหูเหรียญก็ตัด คมๆตั้งๆเจาะขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยนะ เดี๋ยวดูตัวตัดด้านข้างสักนิดนึงนะครับ ตัดหยาบๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะ เห็นไหม เละเทะนะตัดแบบเละๆนะ ไม่เนียบนะครับเห็นไหม เนี่ยนะ ลงกล้องเสร็จเดี๋ยวลงมาแบบซูมธรรมดาดูดีกว่านะครับไม่ปวดตาดีเนี่ยนะ รอยตัดแบบเละๆหน่อยนะไม่เนียบนะ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูแบบ ซูมดีกว่านะครับน่าจะสบายตากว่า เนี่ยนะครับ อ่านี่นะ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนด้านหลังนะ อ่าก็ประมาณนี้นะแล้วก็มีเส้นคอนะครับตรงนี้นะสี่เส้นนะ เนี่ยนะครับ ขอบตัดก็ เนี่ยนะครับ เนี่ยครึ่งครึ่งเละๆหน่อยนะ ไม่เนียบนะครับเนี่ยนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเม็ดแตงนะครับลงยาสีแดงกระไหลทองนะครับ สภาพสวยนะครับองค์นี้นะ เส้นคอหลวงปู่ทิมสี่เส้นนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ